สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้ยายคำสิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มของเรามีที่จะใส่เนาะค่ะเนาะ เอ้ย หน่อไม้ส้ม และก็เกลือ มาเบิ่งวิธีทำกันค่ะเลย มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ บัดทีนี้เนาะ ว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ มา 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 อันดับแรกเอาน้ำมาใส่ก่อน มาขั้นตอนต่อมา ใส่น้ำลงไปค่ะนี่ เยอะเลยไหม ขวดหนึ่งพอไหม ขวดหนึ่งนี่เลยค่ะเนาะ นี่ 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 โอ้ พอดี พอดี อันนี้ครับ มันสิใส่ข้าวสารค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลย นี่ เอาเบิดนี่แหละ อุ่นอัว <laughs> อุ่นอัว เกลือบัดทีนี้ค่ะ เกลือ ยายคำสิเป็นคนนักเค็มอยู่เด้นี่ นี่ละ เดี๋ยวเฮาซิมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาคั้นเลย เฮาก็จังซิมไปเรื่อยๆหั้นนะ นี่ บ่ได้ใส่น้ำเข้ามา บ่ได้ใส่น้ำแช่เข้าค่ะ ยายคำเอาข้าวสารใส่เอา เวลาเฮาเอามาแกงให้เพิ่นก็สิเป็นเหนียวๆ คือเฮาใส่ข้าวเบือหั้นนะคะ มันสิเป็นอัวตั้วใส่กันเนาะ เวลาเฮาใส่อันข้าวสารเนาะ บัดนี้เฮาไปแกงค่ะ บัดนี้มันสุกหั้นนะ ข้าวสารมันก็สิเป็นอัวตั้วออกมาค่ะ เฮากะพอเฮ็ดแล้วเฮาสิบรรจุลงขวดอันนี้ค่ะ นี่ ขวดน้ำดื่มนี่ ขวดเล็กๆนี่ค่ะ พอดีนี่ มันสิพอดีแกงเลย อันครัวหนึ่งของยายคำเนาะ แบบว่ายายคำครัวน้อยหั้นนะค่ะนี่ เดี๋ยวสิคั้นค่ะเนาะ เดี๋ยวยายคำสิเอาเกลือใส่ไปเรื่อยๆ เฮาซิมเอาค่ะ คันแม่นมันจางมันก็สิส้ม มันก็สิส้มไวเนาะ เฮาก็เฮ็ดพอดีนัวเฮาหั้นเลยเนาะค่ะเนาะ เค็มแหน่จักหน่อยหน่อไม้ส้มค่ะ มันเก็บไว้โดนได้ อันหน่อไม้มันอ่อนปานนี้ จักว่ามันสิเปื่อยซะกะจักนี่ ยายคำยังบ่มั่นใจอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เฮาจั่งใส่เกลือหลายจักหน่อย บัดเทื่อเฮาสิแกง เฮาก็ซิมเบิ่งค่ะ มันเค็มหลาย เฮาก็บ่ต้องปรุงหยังหลายหั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวยายคำสิเอามือคั้นได้บาดนี้ มาคั้นกันเลย ยายคำใส่มือเปล่าๆนี่แหละค่ะ ล้างสะอาดแล้วแหละ บ่ได้ใส่ถุงมือค่ะเนาะ มือโดดๆเฮาโลดนี่แหละ ก่อนสินี่นี่ยายคำก็แช่ไว้ 3 คืนเลยได้ค่ะนี่ แช่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ บ่ได้ใส่หยัง แช่ซื่อๆนี่ค่ะ เอาเฮาจักแล้วเฮาก็ไปล้าง เฮาก็แช่ไว้น้ำเปล่านี่ 3 คืนค่ะ พอมันอ่อนมันนุ่ม เฮาก็เอามาคั้นใส่เกลือ ใส่ข้าวสาร ซิมเอาค่ะ เกลือนี่เพิ่นเค็มเพิ่นอันนัวส่ำใดก็ได้เนาะ คั้นใส่กันให้มันนุ่ม คั้นให้หน่อไม้มันนุ่มค่ะ ย่านมันเปื่อยอยู่ มันเป็นหน่อไม้อ่อน หน่อไม้อ่อนๆ ธรรมดาเพิ่นสิเอาหน่อไม้แข็งๆ อันนี้มันอ่อนค่ะ ยายคำบ่ได้ใส่ถุงมือดอกค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดไว้กินเอง ยายคำล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างฟอกสบู่มาเรียบร้อย ฟอกน้ำยาล้างจานมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มือ เดี๋ยวสิเอา บาดนั้นเฮาก็เอาบรรจุขวดค่ะ คุณผู้ชมคะ ซิมเบิ่งซะก่อนค่ะ แจ๊ะๆเบิ่ง ต้องให้เพิ่นเค็มแน่จักหน่อย บัดเฮาสิแกงเฮาก็จั่งอัน เอาไปต้ม มันเค็มหลายเฮาก็ต้มน้ำออก เทน้ำออกจักครึ่งหนึ่งหั้นนะคะ มันจั่งบ่เสียเนาะ แต่มันแซ่บเด้ ยายคำมัก หน่อไม้ส้มนี่มักกิน มันอร่อยดี มันอร่อยดี มันแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งวิธีบรรจุขวดเนาะ ยายคำก็สิคั่นไปเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บรรจุขวดบัดนี้ค่ะ ใส่อันเวลานี้จักหน่อย <laughs> บรรจุเข้าไป เห็นบ่คะนี่ เห็นอยู่ดอกเนาะ เห็นอยู่ดอกค่ะเนาะ นี่ ให้เข้าไปเทื่อจังซี่แหละ บัดสิกินหากบ่ได้เทได้ค่ะ เทบ่ออก มีดปาดค่ะ มีดปาดจวดนี่โลด ปาดครึ่งเลย <laughs> บัดสิกินมีดปาดจวดโลดค่ะ ยายคำกะซีมเบิ่งแล้ว เค็มอ้อยมอยพอดีค่ะ หน่อไม้ดอง สูตรแม่คำมาติ สูตรแม่ยายคำ เราก็เอาไอ้นี่ตัก มันจะมีข้าวสาร กรอกข้าวสารลงไปด้วย อยู่ไสละข้าวสารน่ะ อย่าว่านะ ข้าวสารไปอยู่ขวดสุดท้าย บ่เป็นหยังค่ะ เวลานั้นเราก็ใส่ลงไปไอ้นั่นน่ะ บัดสุดท้ายเนาะ ข้าวสารเราก็มาเฉลี่ยใส่นำหลังค่ะ นี่ เอาหน่อไม้ลงไปก่อน แล้วเราก็มาเฉลี่ยใส่ข้าวสารลงไปทีหลังก็ได้ นี่ จะได้จักขวดนี่ เก็บไว้ได้นาน แต่ปีกายนี่ก็ยังอยู่ได้หน่อไม้ส้มยายคำ ยายคำของบ่ค่อยกินเพราะเท่าใดดอกค่ะ แต่ว่ามักเฮ็ด มักไปหาหน่อไม้นี่ค่ะ ไปหามาแล้วกะ เอามาแกงมาหมก อันตัวนี้อันบ้องมันหั้นนะ สั้นๆหั้นนะ เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ่ต้องเฮ็ดละเอียดอ่อน มักโคโลเคเลแบบนี้ค่ะ เป็นก้อนใหญ่ๆ เป็นท่อนใหญ่ๆหั้นนะคะ นี่ เราก็ตักน้ำใส่บัดทีนี้ ใส่ละข้าวสารนะ นี่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวบัดเท่านั้นจั่งเอาน้ำมาเสลียใส่กันค่ะ ให้ตั้งขวดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ดิ ใกล้ล่ะ โอ้ มันใกล้โพดเนาะ นี่ นี่ เต็มขวดไว้ก่อนค่ะ แล้วจั่งมาเสลียใส่กันค่ะ ได้ห้าขวดค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ เรียบร้อย นี่คำเฮ็ดใส่ มีข้าวสารอยู่ในนี้เนาะ ได้ห้าขวดพอดีค่ะ พอดีเต็มปะโลไปเลย พอดีแกงหม้อน้อยๆ ยายคำแกงไปวัดนะ พอดีใส่ไก่ แกงใส่ไก่ใส่ปลาเนาะค่ะเนาะ ปลายอน ปลายอนปลาเผาะ โอ้โห เข้า อาดลาดอีดลีดอยู่ข้างนอกพี่สันอันนี้ฮะ <laughs> ได้ห้าขวดค่ะ คุณผู้ชมคะ คือสิแซ่บอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นหน่อไม้อ่อนเนาะ หน่อไม้ที่ยายคำเฮ็ดปีกายนี่ไปหาตอนมันเละไอ้ล่าไปกว่านี้แล้วจักหน่อยแล้วนะ มันหลุดเป็นหน่อไม้แข็ง หน่อไม้เหี่ยวนะ เอามาแกงบ่แซ่บค่ะ มันแข็ง อันนี้มันอ่อนอยู่ คือสิแซ่บอยู่ค่ะ หน่อไม้อ่อนๆ เนาะ แต่ก็เสี่ยง เสี่ยงต่อการที่เพิ่นจะเปื่อยหั้นนะค่ะ หน่อไม้อันนี้ มันอ่อน เพราะว่าแม่เพิ่นว่าคันสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มหั้นต้องเอาหน่อไม้อันที่เพิ่นขึ้นเหี่ยวแล้วว่าซั่นค่ะ ที่เพิ่นนั่นขึ้นเหี่ยวแล้วหั้นนะคะ นี่ ข้าวสารอยู่ข้างเทิงนี่ ยายคำก็แกงๆ เพิ่นก็ไหลลงมาพี้ค่ะนี่ เวลาเฮาไปแกงข้าวสารนี่เพิ่นก็สิเป็นเปื่อยๆ ออกมาใส่กันหั้นนะ เป็นคือเฮาใส่ข้าวเบือนะคะ แซ่บได้ มันสินัวค่ะ ใส่อันนี้มันจะนัวกลมกล่อม มันบ่คือแต่หน่อไม้ส้มอย่างเดียวเนาะ คันเฮาใส่ข้าวสารเลย นี่แกงๆๆ แล้วมันก็สิไหลๆๆๆ ลงมาอยู่ก้นขวดพี้นะคะ นี่ นี่อยู่ตรงกลาง เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่องนาโคกหนองจิก เข้ามาเบิ่งอันยายคำเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <laughs> เฮ็ดหน่อไม้ส้ม จะส่ำนี้แหละเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ ของเฮาค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ